แม้ว่าจาการ์ตาจะเป็นเมืองที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วและมีโครงการปรับโครงสร้างพื้นฐานอยู่ตลอดเวลาแต่ท่านผู้ฟังเชื่อกันไหมล่ะครับว่าสลัมแห่งนี้เนี่ยครับยังคงเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกและคลิปนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยจะมาพูดถึงปัจจัยหลักที่ทำให้สลัมแห่งนี้เนี่ยครับยังคงอยู่โดยจะแบ่งเป็น 5 ข้อและไอ้5ข้อที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 การอพยพจากต่างจังหวัดและการเติบโตของประชากรเมืองแม้ว่าจาการ์ตาจะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจอินโดนีเซียและได้ทำให้แรงงานต่างจังหวัดเนี่ยครับเดินทางเข้ามาหางานทำในเมืองเป็นจำนวนมากซึ่งหลายๆคนเนี่ยครับก็มาพร้อมกับความฝันว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ทว่าค่าครองชีพเนี่ยครับก็ดันสูงเกินไปและก็ได้ทำให้พวกเขาเนี่ยครับไม่สามารถเช่าบ้านหรือซื้อที่อยู่อาศัยที่ถูกกฎหมายได้โดยทางเลือกที่พวกเขาเหลืออยู่นั้นก็คือทางเลือกเดียวนั่นก็คือการเข้าไปอาศัยอยู่ที่สลัมซึ่งสลัมแห่งนี้เนี่ยครับก็มีค่าเช่าที่ถูกกว่าและใกล้กับแหล่งที่ทำงานอีกด้วยอีกทั้งการเพิ่มขึ้นของประชากรที่มีอย่างรวดเร็วและได้ทำให้ความต้องการที่อยู่อาศัยเนี่ยครับเพิ่มสูงขึ้นในขณะที่ที่ดินเนี่ยครับมีจำกัดมันจึงส่งผลให้สลัมแห่งนี้เนี่ยครับได้ขยายตัวไปเรื่อยๆข้อที่ 2 ค่าครองชีพที่สูงและความยากจนที่เรื้อรังและถึงแม้ว่าหลายๆคนเนี่ยครับจะสามารถหางานทำในเมืองนี้ได้แต่รายได้ของพวกเขาเนี่ยครับกลับไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยครับทำงานรับจ้างรายวันเช่นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างพนักงานก่อสร้างหรือแม่ค้าหาบเร่ซึ่งรายได้ที่ได้เนี่ยครับไม่แน่นอนและก็ได้ทำให้พวกเขาเนี่ยครับไม่สามารถเก็บเงินเพื่อย้ายออกจากสลัมนี้ได้ซึ่งบางครอบครัวเนี่ยครับอาศัยอยู่สลัมแห่งนี้มาหลายชั่วอายุคนและถึงแม้ว่าทางด้านรัฐบาลเนี่ยครับจะพยายามพัฒนาที่อยู่อาศัยใหม่ๆแต่มันเนี่ยครับก็ยังส่งผลให้ประชากรอีกมากมายไม่สามารถเข้าถึงโครงการเหล่านั้นได้ข้อที่ 3 การขยายตัวของเมืองและการไล่รื้อที่อยู่อาศัยของคนจนสถานที่ที่ดินในจาการ์ตาได้กลายเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงนักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยครับและผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์มักจะเข้ามาซื้อที่ดินเพื่อที่จะสร้างตึกสูงและศูนย์การค้าและได้ทำให้ชุมชนแออัดเนี่ยครับได้ถูกไล่รื้ออยู่เสมออย่างไรก็ตามครับปัญหาคือเมื่อมีการไล่รื้อสลัมเนี่ยครับชาวบ้านที่ถูกบังคับให้ย้ายออกเนี่ยครับมักไม่มีที่ไปเพราะที่อยู่อาศัยที่รัฐบาลเนี่ยครับจัดให้เนี่ยครับมันอยู่ห่างไกลจากแหล่งทำงานหรือไม่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่พวกเขาเนี่ยครับไม่สามารถจ่ายไหวสุดท้ายเนี่ยครับพวกเขาเนี่ยครับก็ต้องหาที่อยู่ใหม่ในพื้นที่ที่ผิดกฎหมายและบางครอบครัวเนี่ยครับก็อาจจะสร้างชุมชนแออัดขึ้นมาใหม่แทนข้อที่ 4 การขาดโครงการพัฒนาระยะยาวและปัญหาการทุจริตแม้ว่าจะมีโครงการช่วยเหลือชุมชนจากทั้งภาครัฐและองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร แต่หลายโครงการเนี่ยครับกลับไม่มีความต่อเนื่อง หรืออาจล้มเหลวเนื่องจากการบริหารที่ไม่มีประสิทธิภาพ และเงินทุนที่ไม่ถึงประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆ แถมการทุจริตเนี่ยครับก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในอินโดนีเซีย ซึ่งงบประมาณที่ควรนำมาใช้เนี่ยครับในการปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของคนในสลัมก็มักถูกใช้ไปในทางที่ผิด และก็ได้ส่งผลให้ปัญหานี้เนี่ยครับยังคงดำเนินต่อไป ข้อที่ 5 การยอมรับของสังคม และความซับซ้อนของระบบเศรษฐกิจใต้ดิน ซึ่งในบางกรณีเนี่ยครับชุมชนสลัมแห่งนี้ก็ยังกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจของเมืองเอง เพราะว่ายังมีตลาดท้องถิ่นขนาดเล็ก ร้านขายอาหาร และการบริการอื่นๆ ที่ทำให้คนในเมืองนี้เนี่ยครับยังต้องพึ่งพาอยู่เสมอ และได้ทำให้การรื้อถอนหรือการจัดระเบียบในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยครับกลายเป็นเรื่องที่ยากเอามากๆ และนอกจากนี้คนในชุมชนหลายแห่งเนี่ยครับก็รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยครับได้ถูกมองข้ามจากทางด้านรัฐบาล และสังคมมันจึงทำให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยครับเลือกที่จะพึ่งพากันเอง มากกว่ารอความช่วยเหลือจากภายนอก ความหวังของคนในสลัม และถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยครับจะต้องเผชิญปัญหาอีกมากมาย แต่ท่านผู้ฟังเนี่ยครับเชื่อกันไหมล่ะครับว่า ผู้คนในสลัมเนี่ยครับยังมีความหวัง และพยายามสร้างชีวิตที่ดีขึ้น หลายครอบครัวเนี่ยครับมุ่งมั่นที่จะทำให้ลูกหลานเนี่ยครับได้รับการศึกษา เพื่อที่พวกเขาเนี่ยครับจะได้หลุดพ้นจากวงโคจรความยากจน โดยสำหรับหลายครอบครัว การศึกษาคือความหวังเดียว ที่จะทำให้พวกลูกๆของเขาเนี่ยครับมีชีวิตที่ดีกว่าพ่อและแม่ ซึ่งโรงเรียนในชุมชนสลัมแห่งนี้หลายๆ แห่งเนี่ยครับมีอาสาสมัคร และมีองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเข้ามาช่วยเหลือ และเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยครับได้เรียนหนังสือ และถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยครับพวกเขาเนี่ยครับต้องเรียนในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก แต่หลายคนเนี่ยครับก็สามารถก้าวออกจากวงโคจรความยากจนได้ ซึ่งมันก็ยังคงมีอีกหลายองค์กรนะครับที่พยายามจะช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนในสลัมแห่งนี้ เช่น โครงการฝึกอาชีพ เพื่อให้ผู้ใหญ่เนี่ยครับสามารถหารายได้อย่างมั่นคงขึ้น โครงการสุขอนามัย ที่ช่วยให้ชุมชนเนี่ยครับเข้าถึงน้ำที่สะอาด และสอนเรื่องการดูแลสุขภาพ และอันดับสุดท้ายเนี่ยครับก็คือโครงการสร้างบ้านราคาประหยัด ที่ช่วยให้บางครอบครัวเนี่ยครับสามารถย้ายออกจากสลัมได้ และถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยครับจะอยู่ในสถานะความยากลำบาก แต่คนในสลัมในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยครับก็ยังช่วยเหลือกันและกัน และสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง โดยพวกเขาเนี่ยครับก็ยังมีวัฒนธรรมการพึ่งพาอาศัยกัน เช่น การแบ่งอาหาร การช่วยเหลือดูแลเด็กๆ และการรวมกลุ่มกันครับเพื่อแก้ไขปัญหาในชุมชน และถึงแม้ว่าโอกาสจะมีขีดจำกัด แต่หลายคนในสลัมแห่งนี้ก็ยังมีความฝัน และมุ่งมั่นทำงานอย่างหนักครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัด ที่พยายามจะขยายธุรกิจของตนเอง หรือคนหนุ่มสาวที่พยายามศึกษา และหาทางออกจากสลัมแห่งนี้ให้ได้ ซึ่งปัญหาในสลัมในจาการ์ตาเนี่ยครับจะมีมาอย่างยาวนานแล้วก็ตาม แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทางด้านรัฐบาลเนี่ยครับได้เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น และได้มีการพัฒนาเมืองที่ครอบคลุมทุกชนชั้น กับโครงการสร้างบ้านราคาประหยัด และการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของชุมชนแออัดที่อาจจะเป็นก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคต โดยบทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยครับแม้ว่าสลัมในจาการ์ตาจะเต็มไปด้วยปัญหา แต่ในความมืดเนี่ยครับก็ยังมีแสงแห่งความหวังที่ซ่อนอยู่ ความพยายามของผู้คนในชุมชน และองค์กรที่ช่วยเหลือพวกเขา ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าแม้จะอยู่ในสถานะที่ยากลำบาก แต่พวกเขาเนี่ยครับก็ยังไม่หมดหวังที่จะสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิม ท่ามกลางสลัมที่แออัดของจาการ์ตาที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและการดิ้นรน ยังมีบางสิ่งบางอย่างครับที่ไม่เคยจางหาย นั่นก็คือความหวัง และถึงแม้ถนนในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยครับจะแคบหลังคาจะรั่วไหล แต่หัวใจของคนในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยครับกว้างใหญ่กว่าที่ใครๆจะจินตนาการ พวกเขาเนี่ยครับต้องตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้า พร้อมกับแรงใจที่เปลี่ยนแปลงอนาคต เพราะความหวังไม่ได้ถูกกำหนดด้วยสถานที่ที่เราเกิด แต่มันเติบโตขึ้นจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ แล้วในวันหนึ่ง แสงแห่งโอกาสจะส่องมาถึงพวกเขา และทำให้สลัมแห่งนี้ไม่ใช่เพียงพื้นที่แออัด แต่เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความฝันและศักดิ์ศรี ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของสลัมและผู้คนที่อยู่ในเมืองจาการ์ตานี้ ซึ่งบางพื้นที่เนี่ยครับก็อาจจะมีผู้คนที่พักอยู่อาศัยแบบสะดวกสบาย แต่อีกมุมหนึ่งของเมืองจาการ์ตาก็อาจจะมีผู้คนที่โหยหาความหิวอยู่ และท่านผู้ฟังล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปที่แอดได้แปะขึ้นไว้หน้าจอนี้ด้วยนะ 1 2 3 คลิป อย่าลืมกดเข้าไปดูล่ะ